เป็นคนที่ทำการบ้านหนักไหมคะเวลาได้รับบทบาทเนี่ยค่ะ
หน
ดำดิ่งอยู่กับมันูเยอะไหม
ช่วงแรกๆยังพอเริ่มเล่นปุ๊บดิ่งเลย
อืมอืม อืม
อืม
หรอ
เคยมีแบบไม่อยากไป เอ่อกองถ่ายแล้วเพราะว่า
โอ้ย
รู้สึกว่าแบบรู้สึกมันเจ็บเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเอ่อโรคอะค่ะเอ่อเป็นเนื้องอกในมดลูกทำให้ฮอร์โมนมันไม่
อ๋อ
มันไม่เสถียรใช่มันสวิงไปสวิงมาแล้วก็ทำยังไงให้
สวิงไปสวิงมา
ตัวเราอะมันยังเป็นคนที่น่ารักอยู่อะ หมายถึงว่าไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะต้องชอบเราแต่เราต้องชอบตัวเอง
โอ้ยยากเนาะ อย่างพี่เกรทวรินทร์เนี่ยเขาเข้าใจเราไหมเขามาจีบเราไหม
ไม่มี <laughs> พี่เกณน่าจะมองหนูเป็นแบบน้องชายคนหนึ่ง
มีดาราในวงการมาจีบมีมีใครที่บอกมาได้มีไหมมีสิต้องมีเอ้า
โอ้ยมีสมัยนานๆมากแล้วค่ะสมัยฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Thairath Talk นะครับแขกเบอร์ใหญ่ของผมวันนี้เป็นสมบัติของชาตินะครับยินดีต้อนรับเก้า สุภัสสราสู่รายการนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะพี่
เก้าพี่พี่มีความสุขมาก
โอ้ยจริงป่ะคะ
พี่มีความสุขมาก
หนูเขินเลยค่ะ <laughs> หนูก็ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
มี มีคนบอกรักเก้าครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
อุ๊ยก็น่าจะเป็นพี่เลนนะคะก่อนเข้ารายการ
นี่ตกใจบอกให้คุณผู้ชมแฟนของผมแล้วก็แฟนรายการ Thairath Talk ฟังอีกทีเก้าน่ารักมากนะ วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้เจอกันนะครับพี่เป็นแฟนคลับของเก้า สุภัสสราเนี่ยเห็นป่ะ อย่างแท้จริง
ขอบคุณมากค่ะ
คุณคือสมบัติของชาตินะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็มีเอ่อซีรีส์ค่ะที่กำลังจะ on air แล้วก็มีหนังค่ะล่าสุดใหญ่เลิกดาวโจรเป็นเป็นหนังค่ะ
ค่ะ นี่ไง เล่าให้ฟังหน่อย ค่ะรับบทเป็นอะไรมันท้าทายยังไงถึงรับบทนี้
รับบท โอเคค่ะรับบทเป็นดาวค่ะดาวก็จริงๆเนื้อเรื่องเนี่ยก็เกี่ยวกับเอ่อตีใหญ่ทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วชื่อตีใหญ่เป็น
ค่ะ อืม
เป็นโจรที่มีชื่อเสียงเป็นตำนานแล้วก็ทำมาหลากหลายเวอร์ชันมากๆแต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่ตีความใหม่ใน
อ่า
ฉบับของพี่อุ๋ย
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่อุ๋ยก็อยากจะตีความเรื่อง
อุ๋ยนนทรีนิมิบุตรโอเคพี่เป็น
ใช่ค่ะพี่อุ๋ยนนท์ใช่ค่ะพี่อุ๋ยใช่หนูก็เป็น
เอฟซี เขา สองสี่เก้าอันธพาลคลองเมืองถูกป่ะ
เอฟซี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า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 
พี่อุ๋ยเขาตีความในเรื่องนี้ว่าตีใหญ่อะจะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นตำนานแบบเนี้ยไม่ได้เลยถ้าไม่มีมิตรภาพหรือว่าไม่มีเพื่อน
อ๋อ
ก็เลยมีตัวละครของเลิกอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนซีของตีใหญ่
ค่ะ
แล้วตัวก้าวเองรับบทเป็นดาวค่ะดาวเป็น เรียกว่า ทำงานเป็น sex worker
อืมโอ้ยเหมาะอายุสมัยนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
ประเทศเราต้องเปิดกว้างขนาดนี้นะ
ใช่ค่ะก็เป็น sex worker ที่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนของตีใหญ่ก็คือเลิก
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
แล้วก็จริงๆเราก็เราก็มีความสัมพันธ์ในแบบที่เป็นเพื่อนแล้วก็มิตรภาพกัน
อืม อืม
ที่ทำให้เรื่องราวของทั้งหมดเนี่ยว่าเขาจะหยุดการโจรกรรมได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหรอเป็นเป็นตัวดีเพื่อฉุดรั้งความคิดร้ายๆของเลิกอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรแบบนั้น
เฮ้ยน่าดูละ
ใช่ค่ะ
อ่า
ว่าเออเขารู้สึกว่าเขาอยากจะหยุดกับกับการกระทำแบบนี้
ครับครับ
เพื่อครอบครัวเพื่อคนรักของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตีใหญ่ที่แบบอยากจะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม เหรอ
ใช่ค่ะ
จำ dialogue อะไรได้สำคัญสำหรับตัวดาวไหมอยากให้แสดงให้พี่ดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวคนไปดู Netflix ได้นะเนี่ย
อะไรบ้างอ่ะ
มีไหมมีไหมมี dialogue ที่ที่ยังจำได้ไหมห้าสี่สามสอง action
พี่เลิกพี่ไม่ไปได้ไหม
อืมช่วงเวลาเนี้ยค่ะคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเก้าไหมคะ
หนูว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของหนูเลยค่ะหนูรู้สึกว่าเป็นช่วงวัยที่หนูรู้สึกว่าหนูผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้หนูมั่นใจในตัวเองแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่ากล้าที่จะคิดแล้วก็กล้าที่จะพูดแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเลือกอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมเก้าให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเก้าเป็นคนกลัวการพูดยาวๆพี่เคยจีบเก้าไปเมื่อปีสองปีก่อนนั้นนะนะชวนชวนผ่าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้จัดการแต่แต่เก้าก็ปฏิเสธเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่ายังไม่พร้อมไม่ถนัด
ใช่ค่ะ ใช่ไม่พร้อมใช่ค่ะ
เออไม่ใช่ไม่รักพี่เดนะแต่ไม่ถนัดถูกป่ะ
เอ้ย ใช่ค่ะ
ทำไมถึงกลัวการการพูดยาวๆหรือการสัมภาษณ์ยาวๆค่ะ
หนูรู้สึกว่าในช่วงหนูเป็นคนคิดเยอะค่ะหนูคิดคิดว่าณช่วงเวลานั้นหนูความคิดไม่ได้เสถียร
อืม อืม
ไม่ได้โตพอที่จะมานั่งออกรายการแล้วก็พูดเรื่องความคิดตัวเองอะไรแบบนี้แล้วหนูคิดว่ามันน่าจะอยู่กับโลกดิจิตอลของเราไปอยู่ยาวนานอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าความคิดถ้าหนูพูดอะไรผิดหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็จะทำให้คนจำไปตลอดแล้วรายการพี่เล็กก็ดังมากเลยค่ะจริงๆ
ค่ะ อ๋อ จริงอะเก้า
<laughs> หนูว่า
ใช่ไหม
คิดว่าหนูยังไม่พร้อมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
เก้าให้สัมภาษณ์เอาไว้อีกว่าเวอร์ชั่นเนี้ยคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเก้าสุภัสราอธิบายให้ฟังหน่อยพี่ชอบเวอร์ชันนี้นะ
ค่ะ หนูรู้สึกว่าโอเคค่ะตอนนี้หนูอายุเลขสามแหละเพิ่งเลขสามนะคะ
อืม ค่ะ นี่ตกใจนะเนี่ยคุณเลขสามเหรอไม่ใช่เลขสองเหรอ
<laughs> เลขสามอะค่ะเลขสามแล้วค่ะ
ให้ทายพี่เท่าไหร่อ่ะไม่ทายไปต่อ
สามเจ็ด
เก้าคุณอยากทานอะไร
<laughs> อ้าวไม่ใช่หรอ
ที่นี่กาแฟเยอะนะ
แต่พี่พี่ดูหน้าเด็กมากมากมากๆเลยค่ะ
อ้าวย้อนกลับมาคำตอบก่อนเวอร์ชั่นนี้ที่ดีที่สุดนะคะอธิบายหน่อย
ค่ะ หนูรู้แล้วว่า
ค่ะ
หนูชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม
หนูทำอะไรแล้วหนูรู้สึกมีความสุข
อืม
เราเรารู้แล้วว่าเอ้ยเราชอบอันนี้ไม่ไม่เอาสิ่งนี้เราตัดได้ง่ายขึ้น
ครับครับ
เราไม่ต้องทดลองอะไรใหม่ๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่า มันผ่านประสบการณ์ชีวิตอะไรหลากหลายมากขึ้นจนทำให้หนูอะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
อ๋อเวลาเราตัดไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิตเราออกไปเรื่อง
อืม
toxic ออกไปนะคะมันมีความสุขมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิตเก้าในเวอร์ชันใหม่หรือไม่มีเลย
แทบไม่มีแล้วนะคะ
เออ
หนูรู้สึกว่าดีมากแล้วหนูก็ถ้ามีอะไรเข้ามาในแบบในหัวหนูอะค่ะ
อืม
หนูจะตัดมาได้เร็วมาก
ครับ
เหมือนกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยค่ะคือตอนนี้มันแค่เหมือนพอเรารู้สึกหงุดหงิดใจปุ๊บเราก็แค่มานั่ง นั่งคิดกับตัวเองอะค่ะว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร
อืม
แล้วเราเป็นอะไรอยู่
อืม
แล้วเราหงุดหงิดเพราะอะไรค่อยๆนั่งคิดแบบนั่งคิดทำความเข้าใจกับความคิดความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็โอเค อันนี้มัน control ได้ไหมหรือว่ามัน
อืม
uncontrol เราก็ค่อยตัดออกไปทีละนิดแค่นั้นจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เห็นจะต้องเอามาใส่ใจหรือว่าติดอยู่กับตัวเองนานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คร บๆอืมๆ อืมๆๆมีความคิดที่ด้านบวกอยู่ตลอดเวลามันต้องทำยังไงอะ
จริงๆเก้าก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความแบบมองโลกในแง่ดีขนาดนั้นนะพี่เลคือเก้าเป็นคนที่มอง
ครับ อืมๆ
worst case ตลอด
อ๋อเหรอ
เพราะเก้าก็เป็นคนที่กลัวว่าจะเกิดอะไรเหมือนกัน
อา
เวลาเรามอง worst case เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ้ยเราแก้ปัญหาได้ไหมหรือว่าแก้ไม่ได้หรือว่ามีใครพอที่จะช่วยเราแก้ปัญหาได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับๆ อืมๆ
แล้วก็หรือว่า ถ้าเราแก้ไม่ได้แล้ว สิ่งดีๆจากแง่มุมของเรื่องนั้นๆมันให้กับอะไรกับเราได้บ้างอะไรเงี้ยอืมก็แค่รู้สึกขอบคุณมันอืม
อื มเหมือน list อยู่ในตัวในหัวเราเหมือนกันนะว่าเอ่อทุกข์กับมันแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรก็ไม่ต้องทุกข์สิ
ใช่ ใช่
อ๋อคุณ เหรอเป็นนักคิดนักอ่านนักเอ่อนักนักถกนักเถียงกับตัวเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เป็นอย่างงี้มาตั้งแต่เด็กๆไหม
เพิ่งเริ่มมาเป็นช่วงหลังๆค่ะเพราะว่าก้าวรู้สึกว่าช่วงปีสองสามปีที่ผ่านมา
ครับๆ
ก้าวมีอาการเริ่ม mental health ไม่ stable อย่างเช่นเรื่องฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยคือก็ว่าผู้หญิงหลายๆคนอะเป็นแล้วก็ก็มีเอ่อโรคอะค่ะเออเป็นเนื้องอกในมดลูกทำให้ฮอร์โมนมันไม่
อ๋อ
มันไม่เสถียรใช่มันสวิงไปสวิงมาแล้วก็
สวิงไปสวิงมา
เออเราก็จะเจอปัญหาเวลาที่เราไปทำงานเราเจอคนเยอะเราก็เจอปัญหาหลากหลายใช่ไหมคะหรือว่าการ
ค่ะ อ้อ
communication หรือการทำงานอย่างเงี้ยทำยังไงให้ ตัวเราอ่ะมันยังเป็นคนที่น่ารักอยู่อ่ะ หมายถึงว่าไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะต้องชอบเราแต่เราต้องชอบตัวเอง
โอ้โฮยากเนาะ
อยู่อะ
เออ
คือบางทีเรารู้สึกว่าเราพูดอะไรออกไปหรือเราทำอะไรออกไปแล้วเฮ้ยไม่ชอบตัวเองเลยทำไมมัน
อืม
ทำไมมันเป็นแบบเนี้ยแค่รู้สึกว่าเออเราต้องชอบตัวเองให้ได้นะ moment นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันทำให้เราต้องเอ่อ
อืม
balance อารมณ์ตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยค่อยๆหามานั่งคิดว่าเออทำยังไงดีอะไรเงี้ยในแต่ละวัน บางคนที่เข้ามาแล้วแบบค่อนข้างน่ากลัวก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืมอืมอืม
เออเวลาแบบเหมือนเราไป ต่างประเทศแล้วกันเนาะแล้วได้ของฝากจากแฟนคลับอ่ะ
อืม
ก็จะค่อนข้างน่ากลัวเขาจะแบบให้เหมือนเป็นของแปลกตอนนั้นเราไปโปรโมทหนังค่ะกับ กับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงในในวันนั้นเขาก็ให้มาเป็นเหมือนแบบ
อืม
อารมณ์อวัยวะเพศชายเป็นของขลังแล้วก็แบบเหมือนเขียนชื่อพวกเราไว้อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างน่ากลัว
คำถามที่น่าสงสัยคือวันนี้ยังเก็บมันอยู่ไหม
ไม่ไม่ค่ะหนูก็ไม่รู้ไปไหนแล้วเพราะว่าจริงๆพอได้มาก็จะเป็นพวกเอ่อพี่ๆรุ่นพี่เขาเอาไปถือกันเนี่ยพี่ผู้ชายในในในหนังเรื่องนั้นนะคะ
เอาไป เหรอ นี่ก็คือเรื่องประสบการณ์แปลกๆ มีอะไรไหมเอาแปลกๆอีกสักเรื่องสองเรื่องอยากรู้
เฮ้ยจำไม่ได้แล้วค่ะแล้วแต่ประมาณนี้แหละค่ะหนูยังไม่โดนตาม
เออมีซาแซงมี
ขนาดนั้น
สตอล์กเกอร์ที่ตามขนาดไหนมาจนปัจจุบันเนี่ย
เคยเคยเคยมีคนตามแบบเหมือนเมื่อปีสองปีที่แล้วค่ะตามไปที่บ้านเลย
อุ้ย
ใช่จนหนูแบบรู้สึกว่าหนูไม่ควรทำ YouTube หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นช่วงที่หนูทำ YouTube อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนตามไปถึงหน้าบ้านกดกิ่งจะแบบจะมาหาเราอะไรเงี้ย
ผู้ชายผู้หญิง
เป็นผู้หญิงค่ะแต่ว่ามีแม่บ้านหนูอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูไม่ได้อยู่
มาหาเก้ามาหาเก้าอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะ
ก็จะอยู่รออะไรเงี้ย
ถามหน่อย เล่นละครได้ดี เล่นหนังได้ดี เล่นซีรีส์ได้ดีมากค่ะ ทำไมถึงให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากอยู่ในวงการบันเทิงแล้ว พี่เสียดาย อ่ะพี่บอกตรงนี้คุณคือสมบัติของชาติสมบัติของวงการบันเทิงนะ อืม
ก็ ยังอยากเล่นอยู่ค่ะยังอยากแบบแสดงอยู่ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเอ้ย บทเรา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 ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
ค่ะ
หนูรู้สึกว่า หนูไม่ค่อยมี connection ค่ะ
อ่ะบอกบอกผ่านรายการ Thairath Talk นะครับ
<laughs> หนูไม่ค่อยมี connection
คนทั้งประเทศ
เรียกหนูไป cast ด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนเรียกหนูไป cast ด้วยนะคะ
แต่ก็ต้องออกจากบ้านนะ
ออกค่ะออกค่ะออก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 ค่ะ
เออใช่ไหม ออกมาเดินอยู่ในมอมั่งเซ็นทรัลลาดพร้าวมั่ง
ใช่
เซ็นทรัลปิ่นเกล้ามั่ง เดอะมอลล์บางกะปิบ้างอะไรเงี้ยผู้คนจะได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
เรียกไป cast ได้
เรียกไป cast ได้ค่ะ
อยากรับบทประเภทไหนบ้างคะ ขายตัวเองหน่อย
หนู อยากรับบทแบบแนวแบบ ไซโคค่ะ
นี่ไง เหมือนสิ่งที่เราสนใจ
ใช่ค่ะหนูชอบซีรีส์เรื่องยูมากๆแล้วหนูอยากเป็น Love Queen มากๆหนูชอบแบบดูแล้วหนูแบบอยากเล่นอะอยากอยากเล่นตามอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยากเป็นใคร
อยากเป็น Love Queen มันมาเป็นนางเอกที่มาตอนซีซั่นสองแล้วค่ะ
อ่า มาเป็นรักใหม่ของของตัวเอกที่เป็นผู้ชาย
ใช่รักใหม่ ของโจใช่ค่ะ
โอ้ยเก้า อุ๊ย มันซับซ้อนนะ มันสนุกนะมัน
ใช่มันซับซ้อนมันสนุกมากเลยค่ะ
มันหักหลายๆมุมมันไม่คาดคิด
ใช่ค่ะ
มันเป็นเหมือน
ใช่
ฆาตกรรมที่แฝงไปด้วยการสืบสวนสอบสวน
ใช่ค่ะ เขาแบบ plot twist ชอบมากเล่นมากค่ะ
พร้อมแคส
ใช่พร้อม cast ค่ะ
อยากรับบทเป็น love ในเหมือนยูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
พร้อมนะอาจจะมันก็เซ็กซี่นะมัน
หนูพร้อมมาก หนูโอเคค่ะ
<laughs>
<laughs>
คุณ แยกทางกับแฟนมากี่ปีแล้วนะคะตอนนู้นตอนที่มีแฟน
น่าจะ น่าจะสี่ปีได้แล้วนะคะน่าจะสี่ห้าปีหนูจำไม่ได้แล้วเหมือนกันค่ะ
เป็น อืม
ก็ค่อนข้างนานค่ะไม่ได้แบบมีความรักครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้ก็ยังไม่มีแฟน
ไม่มีค่ะ
เพราะด้วยเหตุผลอะไรคะถึงไม่มีแฟนที่ที่คิดเยอะก็เพราะว่าคน เก้า สุภัสสรามีผู้ชายมาจีบขายขนมจีบ
ไม่มีเลย
แน่นอน แต่คุณอยู่แต่ในบ้านไง
<laughs> ใช่ก็ไม่ได้ออกไปไหนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ทำไมคะทำไมทำไมถึงไม่มีคนมาจีบวิเคราะห์มา
หนูว่าช่วงแรกๆก็จะมีแบบคนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนในวงการใช่ค่ะเพื่อนในวงการบอกว่าเออแบบมีคนนี้สนใจอยากแบบรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
เดี๋ยวมีคนแนะนำเหรอ อ่า อ่าอ่า
เออยังไงนะคนไหนอะไรอย่างเงี้ยดูก่อนแบบเอ้ยดูแล้วแบบเอ้ย
อ่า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  อืม
ไลฟ์สไตล์อาจจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
จะบอกเขาว่าเออแบบเออยังยังดีกว่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ยังไม่ไม่น่าจะ match กันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็รู้สึกว่าช่วงปีที่ผ่านมาอย่างที่บอกแหละสองสามปีที่ผ่านมาหนูค่อนข้างโฟกัสกับตัวเองเยอะแล้วก็
ครับ
มีโรคแต่ว่าผ่าตัดออกไปแล้วนะคะเนื้องอก
หายละ
ก็คือมีโรคมีฮอร์โมนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าก้าวกลับมานั่งโฟกัสตัวเองแล้วก็เรียนรู้ที่จะแบบดูแลตัวเอง self-care ตัวเองแล้วมันมันรู้สึกแบบนี้มันสบายอะค่ะ
อ่า อ่ามันเบา
ใช่ มันเบา มันไม่ต้องมีอะไรที่ต้องพะวง
อืม
ต้องคิดเยอะ
อ่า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 
หรือต้องเป็นห่วงใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ไม่ต้องเอาเวลาของตัวเองไปให้คนอื่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
อืมอืม
ตัวหนูเองหนูก็ยังมีคุณแม่มีน้องหมาแล้วก็มีบ้าน เพราะว่าหนูก็มีบ้านเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ หนูต้องดูแลจัดการจัดสรรเวลาหลายๆอย่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าอ่า
ก็ พอทำไปเรื่อยๆแล้วก็ยังต้องมานั่งโฟกัสกับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูเลยรู้สึกว่าเออหนูก็ขอเพลาๆดีกว่าหนูว่า
<laughs> ขอไปที่หัวเราะใช้ว่าเขาเอาเราเพลาเรื่องเรื่องเรื่องความรัก
<laughs> ขอเพลาๆเพลาๆดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าจริงๆก็ หนู มีคุณแม่หนูมีน้องหมามันก็คือความรักในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ต้องการอะไรมากมายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าหนูอยู่แบบนี้หนู
ครับ อ่าประเภทหนึ่งเออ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  อืมอืมอืม
happy หนูสบายแต่ไม่ใช่ว่าหนูปิดปิดกั้นนะคะแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าเออในช่วงชีวิตนี้หนูหนูสบายตัวแล้วหนูก็ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้มากๆเลย
เข้าใจ ครับครับเอ่อความรักครั้งเก่าขออนุญาตถามนะคะ เวลาเราจำนะพูดตอนเนี้ยเป็นบทบทเรียนมันเป็นผลึกนะครับพี่ว่าเวลา เลิกราหรือว่าเวลารักใครมากๆไม่ว่าจะผิดหวังหรือจะจะสมหวังครับมันจะมีผลึกที่ได้บทเรียนมาครับ เราจำช่วงเวลาที่ดีได้มากกว่าไม่ดีถูกไหม
ก็ หนูว่าทั้งคู่
อืม
อืมสำหรับหนูนะคะหนูไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหนูหนูมีทั้งคู่ทั้งดีทั้งไม่ดีแล้วหนูก็
ค่ะ อืมอืม
เก็บเอามาเป็นบทเรียนละกันอืมแล้วเราก็รู้แล้วว่าโอเคตัวเราเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืมเวลาเราผิดหวังเรื่องความรักส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรคะอันนี้กว้าง
ผิดหวังเรื่องความรักเหรอคะเป็นเรื่องอะไร หนูว่า ก็อาจจะ หนูว่าคนเรามันมี state of life อะค่ะ
อา
ทุกคนมีการเปลี่ยนแปลง
ครับๆอืมๆ
ทุกๆขั้นตอนของชีวิตอยู่แล้ว เออมันอาจจะไม่ได้มีใครผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์อะค่ะ
จ้ะ
เขาไม่ได้ผิดเราก็ไม่ได้ผิดหรือว่าเขาผิดนิดนึงเราผิดนิดนึงหนูว่ามัน
ครับ
มันไม่ได้มีอะไรที่บอกว่านี้คือสิ่งที่ผิดอันนี้คือสิ่งที่ถูกขนาดนั้นแต่ว่ามันคือความคิดของเราที่มันเปลี่ยน
อาๆ อ๋อ
ไป ในแต่ละช่วงเดือนช่วงปี
ครับ
เราเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเราย้อนกลับไปเดือนที่แล้วเป้าหมายในชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนความคิดเราอาจจะคิดแบบนี้การใช้ชีวิต
อืม
mindset เป็นแบบนี้แต่ว่าพอเปลี่ยนไปอีกเดือนนึงเราอาจจะไม่ไม่ฉันว่าไม่ใช่แหละ
อาๆๆๆ
จากประสบการณ์ชีวิตฉันตกผลึกมาแล้วแล้วฉันรู้สึกว่าเออไม่ใช่ฉันต้องไปอย่างนี้
อืม
มันก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยัทำให้การอยู่ร่วมกันหรือความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเราไม่ได้มีความคิดไปคล้ายๆกันหรือโตไปในแบบพร้อมๆกันอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจูนกันยาก
คร บๆๆ ใช่ๆๆๆร้องไห้ไหม
ลองนะหนูว่าก็ทุกๆคนล่ะค่ะแบบถ้าใครมีต้องเลิกลากันนะเนาะมันต้องแยกทางกันความผูกพันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความรู้สึกว่าแบบเออเรา
อืมอืม
เสียใจ
สเปกผู้ชายเป็นแบบไหนคะมีเคราๆใส่แว่นสีทองๆใส่ถุงเท้าสีๆแล้วก็รักผู้หญิงคนหนึ่งแบบไม่ออกจากบ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่มีเลยค่ะหนูไม่มีสเปคเลยค่ะตอนนี้หนูแบบพออายุแบบเริ่มเยอะขึ้นหลังจาก
โถ สะเทือนใจถ้าก็
หลังจากที่แบบจบจบจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าบางทีเรา
เออ
หนูจะพูดว่าหนูหนูไม่มี
สเปกเลยเหรอ
ตายตัวเลยใช่ใช่จริงๆเหมือนแบบเรายังรู้สึกเลยว่าบางทีเราเรา
อืม ครับ
เรา เราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกดีมันก็มันก็คนนั้นแหละ
สูงต่ำดำขาวอ่ะ
ไม่มีเลยพี่จริงๆไม่มีเลยค่ะ
ตกใจ
จริงๆหนูไม่หนูไม่มีแบบตายตัวเลยใช่
เลยเหรอ อ่ะสมมุติถ้าเป็นเอ่อซีรีส์เอาเอาเป็นแบบโจได้ไหมหน้าแบบโจในซีรีส์ยูได้ไหม หนวดเยอะนะ ผม อีกจิกหน้าตาสีแต่ตาเขาสวย ได้ไหม
อืม หนูว่ามันต้องอยู่ที่นิสัย
อ่าเห็นไหม
เออต้องนั่งคุยกันแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกเฮ้ยใช่อะไรเงี้ย
คลิกเวลาจะคลิกกับใครเนี่ยนิสัยอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละทางของเก้า สุภัสสราของพี่เลนะครับ
เข้าใจในสิ่งที่หนูพูดมั้งคะ <laughs> โอ้ย
พี่เข้าใจตลอดเลยเวลานี่กี่ชั่วโมงนะอย่างพี่เกรทวรินทร์เนี่ยเขาเข้าใจเราไหมเขามาจีบเราไหม
ไม่มี <laughs> พี่เกดน่าจะมองหนูเป็นแบบน้องชายคนหนึ่ง
มีดาราในวงการมาจีบมีมีใครที่บอกไม่ได้มีไหมมีสิต้องมีอ้าว
โอ้ยมีสมัยนานๆมากแล้วค่ะสมัยฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ เหรอ
ใช่
อาๆเราเราชอบคนในวงการไหม
ไม่ <laughs> ถ้ามีแล้วดีหนูก็ถือว่าเป็นโบนัสของชีวิตเนี่ยค่ะแต่ว่า
อืม ครับ
ปัจจัยสี่ในชีวิตหนูก็ค่อนข้างครบค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออตอนนี้มันมันไม่ได้เป็นเรื่องหลักประเด็นหลักในชีวิตของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วหนูก็ไม่ได้อยากแบบโดนแบบ
อืม ครับๆ
social trap
อา
ของแบบของทุกคนว่าเอ้ยฉันจะต้องมีแฟนมีแต่งงานมีลูกอะไรเงี้ยหนูว่ามันมันไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดในชีวิตอยู่แล้วอะ
อาใช่ๆๆๆ ทำไมถึงให้ความสำคัญกับครอบครัว
หนูรู้สึกว่าหนูทำงานเร็วอะค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่ห่างจาก
ครับ
คุณแม่คุณพ่อครอบครัวค่อนข้างเร็ว เพราะว่าเราออกมาใช้ชีวิตเอง ออกมาอยู่คอนโดคนเดียว แล้วก็ทำงานขับรถเองทำอะไรเองเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อยู่กับที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราหันไปมองหน้าเขาแล้วรู้สึกว่าเขาอายุเยอะมาก
ครับ อืม อืม
เรารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเร็วมากอะภาพที่เราแบบ
อืม
save เขาไว้
อาๆๆ
เนาะในแบบเหมือนแบบสองปีสามปีที่แล้วทำไมวันนี้มันดูเร็วไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออแล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่มีล่ะ
อ้อ อื
ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชีวิตมันเป็นอะไรที่มันไม่แน่ไม่นอนเลยค่ะแล้วก็ถ้าเรามีกำลังแล้วในวันนี้เราเริ่มเร็วกว่าคนอื่นในช่วงอายุเราตั้งหลายคนทำไม
มอืม ครับ
เราไม่ดูแลเขา
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออแบบ มันก็มีความสุขเวลาที่เราได้ดูแลเขาเพราะว่าพอเขามีความสุข
อืม
เขาได้ประสบการณ์ชีวิตอะไรใหม่ๆได้พูดเรื่องอะไรที่มันเหมือน เอ่อลิงก์กับเรามากขึ้นน่ะเวลาไปต่างประเทศเขาก็จะมีเขาจะรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้ต้องไปอย่างนี้อุ๊ยอันนี้เขารู้ว่าสิ่งนี้เพิ่มขึ้น
อาๆๆ เออ
พอเขามาพูดกับเราเรารู้สึกมันมีความสุขเพราะมันได้คุยเรื่องเดียวกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ๆ ครับๆมีประสบการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่าประเทศไหนที่ที่ประทับใจที่สุดที่ไปกับครอบครัวมีไหม
ล่าสุดไปอิตาลีค่ะไปโดโลไมต์
แชร์หน่อย พี่ดูแล้วพี่ดูแล้ว ไปกับเขาใช่ไหม
<laughs> ไปกับคุณแม่ค่ะแล้วก็
เป็นไงบ้าง
สนุกมาก happy มากแล้วคุณแม่ก็ชอบมากเพราะว่าได้พาท่านเดินออกกำลังกายด้วยค่ะที่เขาแล้วก็ได้ไปเจอแบบเขาอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากมนุษย์ตัวเล็กนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับๆอืมๆ อืมๆๆๆถ้าแก้ไขอดีตได้หนึ่งอย่างนะคะแก้ไขได้จริงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปได้ เก้า สุภัสสราของพี่เรนเนี่ยอยากกลับไปแก้ไขเรื่องอะไร
ถ้าหนูรู้อนาคตละกัน
อืม
หนูคิดว่า วัยเด็กหนูจะเรียนภาษาให้เยอะกว่านี้
จริง
<laughs> หนูจะเรียนภาษาให้เยอะกว่านี้แล้วหนูก็จะเรียนเต้นด้วยค่ะ
อา ครับเพราะว่าตอนนี้ Korea มา Korea Pop มาใช่ไหม
ก็ตอนนี้แบบมีงาน
เออคุณเต้นด้วยนี่
มีงานแบบแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะคือ การถ้าสมมติว่าหนูรู้ว่าหนูต้องทำอาชีพนี้จริงๆหนูก็จะเรียนเต้นเพราะว่า
อืม
ถ้าหนูรู้เร็วกว่านี้นะหนูก็จะจะเรียนเต้นเพราะหนูรู้สึกว่า skill การเต้นมันทำให้เราสนิทกับร่างกายและทำให้ผู้หญิงอ่ะสวยมีจริตหนูรู้สึกเรื่องภาษามันสำคัญมากๆอะค่ะถ้า
ครั บๆ
ย้อนกลับไปในวัยเด็กหนูอาจจะแบบอยากเรียนให้เก่งทั้งสี่ภาษาเลยแบบ
อืม
ไทยอังกฤษจีนสเปนอะไรอย่างเงี้ยหนูจะ
เหรอเอาพอพอไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนเรารู้สึกว่าพวกนี้มันเป็นประโยชน์
เรียนให้หมด <laughs> เป็นประโยชน์จริงๆค่ะ
ถ้าสื่อสารเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะสนุกมาก
ใช่ค่ะ
หนังสือที่เขาอ่าน culture ที่เขาเป็นอ่าถ้าเราศึกษารู้ภาษาเขา
ใช่ ใช่เราจะรู้รากศัพท์เราจะรู้คำศัพท์หลากหลายมากขึ้นเพราะมันเป็นต้นตอของคำศัพท์ไปหลายๆ
อ่าอ่าอ่า
ประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องเมื่อยมือนะเพราะว่าพูดนิดเดียวอธิบายด้วยมือเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาสเปนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เหรอเออเออสุภัสราแปลว่าอะไรนะคะ
รัศมีงามค่ะ
ขอให้เป็นผู้หญิงที่มีรัศมีงามหลังจากนี้และตลอดไปวันนี้ยินดีที่ได้คุยกับน้องเก้า สุภัสสราขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่เด